สนับสนุนโดย เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรัก7-Eleven
เกาะติดความคืบหน้าครับสำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่เคนยาซึ่งเดี๋ยวจากภาพเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ยังถือว่าเดือดร้อนเป็นวงกว้างเพราะว่ามีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับแล้วก็พัดเอารถบัสลอยไปตามกระแสน้ำเลยครับ นี่แหละครับก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้มีผู้สูญหายอย่างน้อย10คนในภาคตะวันตกของเคนยาหลังจากที่มีรถบรรทุกคันหนึ่งที่พวกเขาโดยสารมาด้วยก็ปรากฏว่าถูกกระแสน้ำนั้นพัดจนหายไปขณะพยายามข้ามแม่น้ำสายหนึ่งเมื่อวานนี้ครับ โดยที่ประชาชนกลุ่มใหญ่บนรถบรรทุกคันดังกล่าวนี้ก็หวังนะครับว่าจะข้ามแม่น้ำที่น้ำเอ่อล้นฝั่งด้วยรถบรรทุกแต่รถบรรทุกก็ถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวพัดหายไปพร้อมกับผู้คนบนรถนะครับ จำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนั้นในตอนนี้ยังไม่ชัดเจนแต่ทางด้านของเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตอาจที่จะพุ่งสูงขึ้นไปอีกถ้าเกิดว่าพิจารณาจากจำนวนของคนที่เดือดร้อนโดยช่วงเดือนที่ผ่านมาพบนะครับว่ามีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย45 คนในเคนยาเนื่องมาจากว่าอากาศเลวร้ายอย่างหนักก่อนเกิดเหตุในวันศุกร์ตามรายงานนะครับ ในขณะที่น้ำท่วมที่เมืองจีนก็ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันครับซึ่งนี่จากภาพจะเห็นนะครับว่าโอ้โหนี่น้ำเนี่ยท่วมสูงเลยฮะ
ค่ะ
นะซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านของสำนักข่าวซินหัวก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่ากระทรวงทรัพยากรน้ำของจีนนั้นได้มีคำสั่งระวังน้ำท่วมสูงสุดหลังจากที่ภูมิภาคตอนใต้และตะวันตกเฉียงใต้ของจีนยังคงเจอกับฝนตกหนักระหว่างวันพุธถึงวันศุกร์ที่ผ่านมาตามวันและก็เวลาท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำจูเจียงหลังจากที่เจอกับพายุฝนครับ ระดับน้ำของแม่น้ำสามสายของพื้นที่ลุ่มแม่น้ำจูเจียงได้แก่เป่ยเจียงตงเจียงและหวานเจียงนั้นก็พบว่ามีแนวโน้มสูงเกินเกณฑ์เตือนภัยอีกด้วย กระทรวงออกมาแจ้งเตือนและสั่งเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินของงานป้องกันน้ำท่วมดำเนินการเฝ้าติดตามอ่างเก็บน้ำและทางน้ำในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำจูเจียงแบบเรียลไทม์ขณะที่พายุฝนที่ถล่มซ้ำซากก็ได้มีการเพิ่มความเสี่ยงน้ำท่วมและก็น้ำป่าไหลหลากอีกด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ